มีรูปหนึ่งที่น้องภูเขาอยากจะถามคุณผู้ชมเชิญค่ะพี่ภู
เชิญพิธีกรค่ะ
เชิญค่ะ
ทายสินี่คือรูปใครครับ
นี่ อ่ะงั้นทายไอ้หมวยทายสิ
รูปภูสิแก้มขนาดนี้
ก็น้องภูอะดิ
น้องภูเลยตาใช่จมูก
อืม
หน้าปากใช่เลย
ปากใช่
ใช่ปะ
ใช่หรอ
ใช
อ้าว
อ้าว่ ใช่สิครับ
ไม่ใช่
รูปใครอ่ะ
รูปแม่ตั๊กเหรอจริงหรือเปล่านี่แต่ว่าแม่ลูกเหมือนกันมาก
แล้ว
เหมือนอย่างเงี้ย
นะนี่คือคนเดียวกันเลยนะเนี่ย
เหมือนหนูไหมเหมือนหนู
อ๋อ นี่ดูซีกันมากเลยอะรักแม่รักแม่มากป่ะถามรักขนาดไหนเท่าไหร่
เลยขนาดไหน
รักหอมเลย นี่ไงเขาซีกัน
เท่านี้แหละ
เท่านี้
เลิศอะเลิศอะ
แหมเป็นแนวน่ารัก
แม่เขาก็เขิน
ใจนะ
แบบนี้
เขาเขิน
แอบปลื้มในใจแอบปลื้มในใจลูกเจ๊ลูกเจ๊
เขารักมาเลย
ต้องบอกว่าเห็นความรักของแม่ลูกคู่นี้แล้วอยากให้ไปดูความรักของพี่เล็กกันบ้างต้องบอกว่าดูแล้ว
เป็นไงคะ
รู้เลยว่ารักของแม่นี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนต้องตามไปดูค่ะ
หลังจากหมักแหนมทอดแหนมเสร็จสับแล้ว ก็จะจัดใส่กล่องออกมาขายค่ะ ทุกวันประมาณตี 5พี่เล็กกับแม่น้อยจะออกมาตั้งโต๊ะตัวเล็กๆ ขายแหนมซี่โครงหมูอยู่ตรงข้ามกับอู่รถสวนสยามซอย 9 จนถึงประมาณ7โมงเช้าก็หมดแล้ว งานนี้พี่ตั๊กบุรีกุจอช่วยสุดตัว แถมร้องเพลงโชว์สนุกสนาน
ไปเถอะไปแต่ไม่ต้องไปนะคะมานะคะไม่ได้ร้องไล่ลูกค้านะคะ ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก
เสียงยังส่งพลังเหมือนเดิมนะคะพี่ พี่เล็กฟังแล้วนึกถึงความหลังครั้งเก่าก่อนค่ะ แต่ว่าเรื่องมันยาวค่ะ ถ้าเล่าวันนี้คงไม่จบไม่ทันขายของพอดี งั้นก่อนไปฟังเรื่องยาวๆของพี่เล็ก ก็ไปทำหมูปิ้งรสเด็ดที่ขายคู่กับแหนมกันดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าหมูปิ้งของพี่เล็กนั้นอร่อยเนื้อหมูเนี่ยนุ่มๆเพราะอุดมไปด้วยส่วนผสมกว่า 14 อย่างค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะที่เราเห็นเรียงรายข้างหน้านี่คืออะไรพี่เล็ก
อันนี้คือ
ส่วนผสมเหรอ
ส่วนผสมของหมูปิ้งค่ะ
ของหมูปิ้งโอ้โหมันเยอะมากเลยนะ
ไปศึกษาจากหลายๆ สูตรหลายๆที่นะคะ แล้วก็มาลองทำดูจนได้สูตรที่ลงตัวคือตรงนี้
อ๋อ ไอ
ค่ะ
พี่เล็กจะใช้เนื้อหมูส่วนสะโพกสไลด์บางๆ พอดีคำพร้อมมันหมูเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็ผสมเครื่องหมัก
จะเริ่มต้นด้วย
นี่คืออะไรคะ
น้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่านะคะ
อันต่อไปแป้งมันสาเหตุที่เราใช้แป้งมันนะคะเพราะว่าหมูเนี่ยมันไม่ดูดน้ำแป้งมันเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมูเพราะฉะนั้นหมูของเรารสชาติเนี่ยจะกัดตรงส่วนไหนก็จะรสชาติเดียวกัน
นี่คือแป้ง ด้วยเหรอเนี่ย
ส่วนผสมทุกอย่างของพี่เล็กมีเหตุมีผลที่จะช่วยให้หมูทั้งนุ่มและก็รสชาติดีนะคะ ที่สำคัญสีสวยอีกด้วย ซึ่งสีสวยที่ได้นั้นนอกจากจะใช้ซีอิ๊วดำแล้วยังใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มสีสันเข้าไปอีก
สีก็จะสวยด้วย บางทีลูกค้าบอกว่าใส่น้ำตาลปี๊บเหรอไม่ไหม้เหรอบอกว่ามันก็ไหม้นะคะ ก็คือเวลาขายหมูปิ้งเลยจะใช้กรรไกรหนีบที่ไหม้ออกจะเป็นแค่ส่วนเคลือบนิดนึง
อืม
เดี๋ยวเล็กจะบอกว่าทำไมหมูปิ้งเล็กไม่ค่อยไหม้มันจะมีเคล็ดลับ
อืม
อดใจรอแป๊บหนึ่งกับเคล็ดลับหมูไม่ไหม้ค่ะ ซึ่งเคล็ดลับสีสวยด้วยน้ำตาลปี๊บนี่บอกไปแล้ว เนื้อหมูจะนุ่มด้วยนมสดแล้วก็นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย
อันนี้คืออะไรครับพี่เล็ก
อันนี้น้ำสับปะรดค่ะน้ำสับปะรดปั่นค่ะก็ใส่ลงไปเพราะว่าตัวนี้แหละ
อ่ะ เหรอ ทำไมถึงต้องใช้น้ำสับปะรดอะพี่เล็ก
มันเป็นตัวที่ทำให้หมูเรานุ่มเราต้องมีสูตรแล้วก็ปริมาณที่ถูกต้องนะคะใส่มากเกินนี่เปื่อยทันทีเลย
โอ้ เหรอ
ค่ะ
ได้ทั้งสีสวยทั้งความนุ่ม เหลือรสชาติอร่อยค่ะ พี่เล็กจะใส่เกลือป่นเล็กน้อยซอสปรุงรสแล้วก็ซอสหอยนางรมปรุงให้กลมกล่อมค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกละเอียดค่ะ ผสมให้เข้ากัน และสุดท้ายเคล็ดลับที่ทำให้หมูไม่ไหม้นั่นก็คือ
นี่อะไรคะ
น้ำมันพืชค่ะนี่แหละค่ะคือตัว
ใส่ไปในส่วนผสมนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะที่ทำให้หมูปิ้งไม่ไหม้ตัวนี้เนี่ยยังไงมันก็จะช่วยให้หมูปิ้งเราไหม้น้อยที่สุด
อ๋อ
ค่ะ
พอได้ส่วนผสมครบแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมักไว้2 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเสียบไม้ปิ้ง ทั้งหอมทั้งน่ากิน ขายไม้ละ 5 บาท ที่สำคัญเขาขายแค่วันละ 100 ไม้
หมูปิ้งค่ะหมูปิ้งไม้เท่าไหร่อะแม่
เอาอย่างละกล่อง
5 บาทเองค่ะ
ไม้ละแค่5 บาทเองค่ะหมูปิ้งพี่เล็กขายวันละเท่าไหร่นะ
100 ไม้ไม่เกิน 100 ไม้
ทำไมอะคะพี่ทำไมต้อง100 ไม้
ก็คือจริงๆแล้วละแวกนี้นะคะก็กลุ่มลูกค้าเล็กไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อ
นะคะแล้วเราก็ ทำแบบพอใช้พอเพียงนะคะก็ดูสภาพ
ของไม่เหลือด้วยเนาะมันไม่ค้างไม่นี่เป็นลูกค้าประจำปะคะพี่เล็กเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าประจำจ้ะ
โอ้ยน่ารักจริงๆ
เช้าเลย
แหมใส่ทองหน้ากระตุกวิ่งราว
โอ้ ทองปลอมทองปลอม
วันนี้พี่ตั๊กนอกจากจะช่วยทำช่วยขายแล้ว ยังหอบเอาไปฝากพี่ภูลูกชายสุดน่ารักอีกด้วย ต้องบอกว่าครอบครัวของพี่เล็กเนี่ยขยันขันแข็งช่วยกันทำมาหากินค่ะ ที่สำคัญเลยก็เพื่อเด็กหญิงตัวน้อยที่เป็นดวงใจของครอบครัวค่ะ พี่เล็กบอกกับเราว่าตนเองเป็นคุณแม่ที่จะต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเพียงลำพังมาตั้งแต่ตั้งครรภ์ได้3 เดือนค่ะตอนนั้นถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่แย่สุดๆ เพราะต้องลาออกจากงานและไม่สามารถเรียนต่อโทได้ ก็เพื่อต้องการเลี้ยงลูกค่ะ
เรียน
ทำไมถึงไม่ต่อให้จบแบบพี่เล็ก
ก็คือตอนนั้นมันเกิดปัญหากับชีวิตอะนะคะตอนนั้นเรียนจบแล้วเลยก็มีแฟนนะคะก็วัยตอนนั้นก็ประมาณ
มีแฟน
25 นะคะก็เผอิญอันนี้เป็นสิ่งที่วัยรุ่นไม่ควรทำตามนะคะเพราะว่าเราก็อาจจะมีการที่ประพฤติตัวในสิ่งที่ไม่ถูกต้องบ้างก็เลยมีน้องก็คือน้องส้มคนนี้นี่นะคะช่วงนั้นเล็ก
ค่ะค่ะ อืม อ๋อ
ตั้งครรภ์ได้ประมาณสัก2 เดือนครึ่ง
อ๋อเหรอ
น่าจะเกือบ3 เดือนนะคะประมาณนั้น
สิ่งที่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ต้องเจอไม่ใช่แค่ท้องก่อนแต่ง แต่การที่พ่อของลูกต้องเดินออกไปจากชีวิตขณะที่ตั้งท้อง สิ่งนี้ต่างหากล่ะคะ ที่ทำให้พี่เล็กต้องแบกความทุกข์จนไม่อยากบอกกับใคร พี่เล็กคิดมากถึงขนาดคิดลาโลกเลยทีเดียวค่ะ
คือตอนนั้นน่ะมันเคว้งคว้างไปจำได้ว่าไปเดินอยู่ในวัดพระศรีมหาธาตุนะคะก็คิดในใจว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนเราอยากจะตายเพราะว่า
ค่ะ ไอความคิดนี้มันแล่นเข้ามาเลยใช่ไหม
มันเหมือนกับว่ามันจบแล้วอ่ะชีวิตเรา
เหมือนเราทำให้หลายๆคนผิดหวังใช่ไหม
ใช่ ค่ะก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าแล้ว ถึงแม้ว่าพ่อแม่เราหมดความหวังกับเราแต่เรายังอยู่เราอาจจะสร้างมันมาได้เรายังมีลูกอีกคน ก็เลยตัดสินใจแน่ๆว่าเราไม่ตายละเรามาคุยกับแม่ดีกว่ายังไงคิดว่าแม่ก็ต้องให้อภัยเพราะว่าเราสนิทกับแม่มาตลอด
วินาทีนั้นหัวอกของคนเป็นแม่ ถึงแม้ว่าจะปวดใจขนาดไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือต้องคอยปลอบใจนั่นเองค่ะ
แม่จ๋าถามนิดนึงตอนที่พี่เล็กเขามาบอกแม่เนี่ยตอนนั้นแม่รู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็เสียใจ
แม่น้ำตาไหลเลยใช่ไหมร้องไห้เลยแม่เสียใจอยู่นานไหมคะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่
กว่าจะทำใจได้อะไรเงี้ย
เขาก็บอกเรื่องเป็นความเป็นไปให้ฟังก็ เสียใจอยู่ไม่นานเท่าไหร่
อ๋อ
คือว่าเราคิดว่าถ้าเขาเป็นคนอย่างนั้นแล้วก็ไม่ควรอยู่กับเขา
แม่จ๋าแล้วแม่ให้กำลังใจพี่เล็กยังไงให้กำลังใจลูกยังไงบ้างในตอนนั้นแม่พูดกับลูกยังไงบ้างอะหนูอยากรู้ว่า
บอกให้อดทนเพื่อลูกของเรา จนทุกวันนี้ก็ยังบอกอยู่
เพื่อนรัก เหรอแม่เนาะ
ค่ะ
น่ารักจังเลยอะ
ด้วยกำลังใจจากแม่และคนในครอบครัวทำให้พี่เล็กสู้เพื่อลูกค่ะ และสามารถยืนหยัดอย่างเข้มแข็งอยู่ได้ จนถึงทุกวันนี้ นั่นก็เพราะแม่น้อยค่ะ
เล็กคิดว่าการที่พี่เล็กมายืนจุดตรงนี้ได้แบบคือเข้มแข็งขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาอีกทีได้เนี่ย เป็นเพราะแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่เป็นส่วนสำคัญมากเพราะว่าเล็กไม่มีใครแม่เป็นคนเดียวที่รู้เรื่องทุกเรื่องของเล็กไม่เคยปิดบังอะไรแม่เลยสักเรื่องเดียวคิดว่าที่ตัวเองมีทุกวันนี้ได้ยืนขึ้นมาได้ครั้งก็เพราะแม่
เนาะ ค่ะ เนาะ
ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมาพี่เล็กบอกกับเราว่ายังไม่เคยกล่าวคำขอโทษแม่เลยสักครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะบอกความในใจกับแม่ถึงความผิดพลาดในครั้งนั้นค่ะ
อยากจะบอกว่าก็คืออยากจะขอโทษแม่อยากจะให้แม่ให้อภัยเพราะว่า รู้ว่าแม่เสียใจ ก็อยากให้แม่ให้อภัยแล้วก็ มันก็ว่าตอนนี้เราก็ต้องสู้ไปด้วยกัน
ให้แม่ก็อภัยให้นะ
แม่อวยพร
อภัยให้ทุกอย่าง
เมื่อวันที่ลูกผิดพลั้ง แม่พร้อมอภัย เป็นกำลังใจให้ลูกมั่นคง
ขอให้เจริญเจริญไป ให้อยู่เพื่อลูก ตั้งใจทำมากินเพื่อลูก
ไม่อาจเทียบได้ความรักที่แม่ให้มา ลูกขอน้อมนบเคารพบูชา กราบกลานแทบเท้า แม่จ๋า
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดสนามเป้า ขอมอบซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
ซาบซึ้งจริง ๆ แล้วเนี่ย พี่เล็กเนี่ย หาโอกาสตลอดเวลาเพื่อที่อยากจะขอโทษคุณแม่ แต่ว่าด้วยคุณแม่ไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในวันที่เรากำลังหาโอกาสคุณแม่เป็นอะไรอ่ะพี่เล็กจ๋า
ก็คือช่วงหลังนี้คุณหมอตรวจพบว่าคุณแม่เป็นโรคหัวใจอะค่ะ ก็เลย ไม่อยากให้มีเรื่องกระทบกระเทือนใจอะค่ะ
แต่วันนี้คุณแม่เข้มแข็งแล้วใช่ไหมคะเข้มแข็งชื่นใจไหมแม่จ๋าชื่นใจเนาะเชื่อหรือยังว่าคำว่าแม่ยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่ว่าหวังว่าวันนี้จากวันนี้ไปครอบครัวนี้ก็คงจะ โล่งใจมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ขอให้คุณแม่แข็งแรงนะคะแม่จ๋าแข็งแรงแล้วก็ขอให้หลานสาวเติบโตเป็นเด็กดีขอบคุณคุณจ๋า
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รถเมย์แล้วก็พี่เหมียวค่ะ
พาไปชิมหมูแหนมหมูปิ้งแสนอร่อยแล้วเนี่ยยังเอาเรื่องราวที่ประทับใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่สำหรับทุกคนในครอบครัวมาฝากเราด้วย
ครับ
ขอบคุณมากจ้ะ
ในช่วงหน้านะคะใครยังมีพวงมาลัยมากราบแม่นั้นเรามีมาเสนอค่ะ ทั้งสวยทั้งแปลกไม่แปลกอยู่รายการนี้ไม่ได้ค่ะ ติดตามนะคะช่วงหน้าค่ะ
สักครู่ค่ะ